สวัสดีเพื่อนชาวเด็กดีทุกคนค่ะ กัปตันเอ๋ย BARC อันนี้ก็เป็นคลิปเปิดใจคลิปที่ 4 ของเอ๋ยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงฤดูสอบกลางภาคของหลาย ๆ โรงเรียนรวมถึงโรงเรียนเอ๋ยด้วยนะคะ เพื่อนๆได้เตรียมตัวกันไปยังไงแล้วบ้าง ก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงอาจจะคิดว่าทิ้งดีกว่านะคะ แต่อยากให้ทุกคนตั้งใจดีกว่า เพราะว่าเรา เก็บเกรดเกรดก็ยังเป็น GPAX 30% นะคะ ช่วงนี้ก็ประกาศรับตรงหลาย ๆ ที่ใครติดที่ไหนบ้างแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่งผ่านพ้นวันพ่อไปเองเนอะเพื่อนๆก็ไปเที่ยวกับคุณพ่อที่ไหนบ้างหรือเปล่า แต่เอ๋ยไม่ได้ไปเลยเพราะว่าพ่อทำงานอยู่ต่างจังหวัดค่ะ นับจากวันนี้ก็อีก 30 วันเท่านั้นในการสอบวิชา 7 วิชาสามัญก็อยากให้ทุกคนตั้งใจนะคะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลรักษาสุขภาพด้วยเพราะว่าตอนนี้เอ๋ยก็เป็นหวัดอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคลิปที่แล้วตาไม่ได้ดำนะ ถ้าดำขนาดนั้นต้องเข้าโคม่าแล้ว ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพ ตัวเองทุกคนนะคะ แล้วก็ดื่มแบรนด์นะคะ